วัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะ
เกิดยังสวยคือเก่าเนาะค่ะ
วันนี้น้องบุญรักกับคุณหมอนะ
สวัสดีค่ะ
ตีรถมาหาคุณแม่ที่วานอนเลยนะ
มา Happy Birthday
รู้ว่า Happy birthday
My happy birthday
Happy birthday แม่
Happy birthday to you
Birthday to you. Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday มาเด้อ
Happy birthday ขอ
สุขสันต์วันเกิด
ขอ
ค่ะ
ค่ะคุณแม่นะ
ให้แม่สวยร่ำรวยเงินทอง
อันนี้อันนี้คน คนทอคน
ร่ำรวยเงินทองสุขภาพ
เรื่อยๆ
คน
ค่
แข็งแรงนะคะ
ทอผ้าที่อำเภอ
ะ
แม่
อากาศอำนวยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ตีรถมาหาคุณแม่ที่วานอนรู้ว่าคุณแม่มานอนอยู่นี่เนาะก็มาอวยพรวันเกิดแล้ววันนี้ก็มีของมาเป็นของขวัญสำหรับ
คิดถึงคุณแม่คิดถึงบ้านสวย
เอฟ ซี ด้วยเนาะที่จะอ่าหน้าที่ทองวันเกิดคุณแม่เยอะเลยเต็มรถเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเต็มรถเลยนะคะ เต็มรถเลยนะคะ วันนี้น้องก็จะมาโปรโมชั่นค่ะ
ของขึ้นไปบ้าน
เนี่ยจะเข้าไปในบ้านมีแต่ลายสวยๆเอาลูกไป เอาเข้าไป
ค่ะเดี๋ยวจะยกเข้าไป
หนูยกเข้าไปในบ้านเนาะค่ะ ท่านใดอยาก เอฟ เอฟ ได้เลยนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดคุณแม่ ขายถูกส่งฟรีด้วยนะคะ สวยมากของทอมือสวยมากเลย มาดูบรรยากาศดูของเอายกไปเลยลูกแล้วไปนับในบ้านเอา อย่าลื่นนะคะ อย่าลื่นนะคะ
ว่านอนก็หนาวเนาะอากาศหนาวช่วงนี้
วันนี้คุณแม่จะยกไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดสดเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่นะ เอฟ ได้เลยนะ ไลฟ์สดสดเลยนะคะ ไลฟ์สดเลยวันนี้นะคะ ไลฟ์สดแต่เช้าๆเลยนะคะ ไลฟ์สดแต่เช้าๆเลยนะคะ วันนี้จะมีไลฟ์สดที่วานอนเลยนะคะ ไลฟ์สดที่อำเภอวานอนตอนนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคลิปคุณแม่แล้วมา เอฟ ผ้ากันนะคะ มา เอฟ ผ้ากัน วันนี้สิบกุมภาพันธ์วันเกิดคุณแม่ก็จะมีนาทีทองให้ผ้าดักแด้ทอมือของชาวบ้านมาจากอำเภออากาศอำนวยถ้ำเต่านะคะ จะมายกไลฟ์ที่อำเภอวานอนนะ มายกไลฟ์ที่อำเภอวานอน เอฟ ซี ท่านใดดูคลิปนี้แล้วนะคะ เตรียมตัวเลยนะ หลังจากเช็คของให้กับน้องบุญรักษ์กับเกมพารวย แล้วเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็จะยกไลฟ์สดเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ เข้ามาดูกัน เข้ามาดูกันค่ะเยอะๆเลยนะ ของสวยมากเลยนะคะ ของสวยมากๆเลย ของสวยมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มาใหม่ๆโทรใหม่ๆเลยนะ สวยมากๆเลย ยังไงคุณแม่ไลฟ์สดนะ คุณแม่เช็คของแป๊บหนึ่งนะคะ คุณแม่ไลฟ์สดแล้วเราก็มา เอฟ สินค้ากันเลยนะคะ เรามา เอฟ สินค้าเลยกันกันเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย สวยๆเลย สวยๆเลยนะคะตีมาถึงวานอนเลยนะคะเนี่ย ตีมาถึงวานอนเลยนะ แล้วมาถึงวานอนมาอวยพรวันเกิดให้แม่แล้วก็เอาผ้าติดไม้ติดมือมาด้วยให้ท่านได้เอฟกันเนาะ
ค่ะมีเสื้อผ้า
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่อยู่สกลนะคะ อยู่ที่อำเภอวานอนนะคะเนี่ยจ้ะค่ะ ขอบคุณ เอฟซี
ค่ะ
ทุกท่านค่ะ
ขอบคุณนะคะที่อุดหนุน